อ่านะกีฬาเพิ่งจบนะแต่เราเพิ่งมีคบเพลิงนะ อ่าวันนี้กีฬาต้านยาเสพติดนะของอบตหนองใหญ่นะอ่าเราจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
กีฬากีฬากีฬาพิเศษ
อ่าสวยงามนะครับกับขบวนพาเหรดนะฮะของ อ่าทีมงานสันทนาการนะฮะ นำโดยฮะน้องตอง
เขาเดิน อีกรอบนึงเลยป่ะหรือว่าไง
เริ่มควงไม้แล้วครับเริ่มควงไม้แล้ว
ไม่รู้ ไกลนะ <laughs> เอ
อ่ะพี่ณเดชน์เชิญครับ
เอ้า ไม่
เขาจะเดินรอบสนามประมาณสามรอบ
พี่กรณ์พี่กรณ์สังเกตเห็นไหม
ครับผม
หลังดัมเมเยอร์ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไหนฮะ
ยืนเรียงกันสามตัว
อ่านะฮะอ่าดูไม่ชัดเจนเหมือนกันนะฮะมันจะเป็น สายพันธุ์เดียวกันนะฮะน่าจะไม่ใช่คนนะฮะอะไรสักอย่าง
เพชรของคนกลางนี่สะท้อนแสบตามากเลยครับแล้วก็ถือคบเพลิง
นะฮะแสบตามากเลยนะครับไม่ใช่เพชรนะฮะ
ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีการเปิด พิธีการสันทนาการสานสัมพันธ์น้องพี่กีฬาสีภูมิศาสตร์ณโอกาสนี้จึงขอให้เรียนเชิญ กราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทหม่อมราชวงศ์ มะมิเดตันสวรรเล็กเฟสวรรเลอเฟิร์นลาลูซี่ซีลาลงตองลองชาเบียร์สเตอร์ลิงอินเตอร์สเตลล่าอุปนายกสมาคมผู้ดีอังกฤษในประเทศไทยประธานในพิธีเข้าร่วมกล่าวเปิดงานและให้โอวาทในพิธีนี้ด้วยครับผม
ไอแท็กปะ
อ่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ดิฉันหม่อมราชวงศ์ มะเดอเดอลาเดินตองชัวซองเทนี่ เป็นตัวแทน ในการเปิ ดพิธี สันทนาการกีฬาสัมพันธ์ ภูมิศาสตร์สัมพันธ์น้องพี่ เนื่องด้วยปัจจุบันปัญหา เยาวชน ที่มีการมีปัญหาทั้งใน ด้าน ครอบครัว เพื่อนเพื่อนโรงเรียนการเรียน จึงทำให้ชาวสันทนาการทุกท่าน เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีอารมณ์ดีในการ ใช้ชีวิตในปัจจุบัน นี่มึงนี่มึงเรียบเรียงให้กูแล้วใช่ปะ จึง อยากจะจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้มีความสุขร่วมไปกับสันทนาการ และณโอกาสนี้ดิฉันขอเปิดงานสันทนาการภูมิสัมพันธ์อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีอัญเชิญคบเพลิงจากหม่อมเจ้าหญิงมะเลลาลิกองชองกระดองเบอร์
แป๊บแป๊บกูไม้แรก ไปยังไปยัง
ติดแล้วติดแล้ว ปรบมือด้วยค่ะ
ลำดับที่หนึ่ง หม่อมเจ้าจุกันจังจันจาจุจาลินีพงพงวิถีณพีพีดอน อาหารที่ชอบ กลางกลางวันชอบกินไก่ตอนดึกไปชอบกินเด็กไม่ชอบดูหนังเอ็กชอบกินเด็กชอบกินไก่ นางสาวจารินีพงพงวิถีณพีพีดอนเกิดที่เมืองคอนชอบกินไก่ตอนเป็นชีวิตจิตใจพ่อแม่ชื่อตาไฝแม่ชื่อยายมี คติประจำใจ เพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกินไม่ทันจุกันเอาไปกิน ประวัติการแข่งขันรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเป่ากบชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ติมอร์เลสเต้เกม สองพันสิบเอ็ด เข้าร่วมการแข่งขันตะกร้อวงในการในงานสัมพันธ์พม่าไทยไม่เอาเกาหลีแอนตี้
หยิบขันตะขาตั้งหน่อย
อินชอนเกม ชนะเลิศการแข่งขันเรือยาวประเพณีในงานเทศกาลจุดเทียนเล่นไฟสุโขทัยไม่เอาคืน รองชนะเลิศอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขันเรือใบชิงแชมป์โลกโยกเรือไปไกลจากคลื่นครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ไปแล้วคนต้องไปแล้ว
ชักเกยอร์เข้าร่วมงานชักเกยอร์เผยรักพิทักษ์ป่าณ อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน เข้าร่วมการแข่งขันการกินเหนียวไก่เพื่อการกุศล ร้อยดวงใจสู่ใจใต้กินสาหร่ายสู้ภัยน้ำท่วมครั้งที่สองณจังหวัดปัตตานี อาชนะเลิศในการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวในงานกีฬาสานสัมพันธ์สมาคมไทยในปากีสถาน ครับลำดับต่อไป ลำดับต่อไป
ไม่ทันแล้วบอกแค่ชื่อพอ
ลำดับต่อไปนายอำนวยหัวคาดนาฏนรดวยดวยเท่าบ้านเกิดวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปีราการัตนโกสินทร์ตก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรมสามขั้นพระจำเสี้ยวเดี่ยวก็ไป ชอบขับมอไซค์เวสป้าแอนตี้ยามาฮ่าวีโอตอนเด็กๆเป็นคนชอบโชว์ไปถึงตอนโตเป็นคนชอบคลำ ดึกๆชอบกินส้มตำเวลาชอบช้ำดราม่าฟังเพลง เฮ้ย ยิงช้าๆหน่อย
เดินมา
ผู้ถือคบเพลิงลำดับต่อไปนางสาววิกิตรัตดาแลนแดนอับสอนสกุลสถุนวิมาลาประภาผ่องพิษพินิจจรเรศวิเศษไสสารวิมานใสสีวิมลชัยวิมลชัยศรีระพีผ่องพัฒนวัฒาทีระพีผ่องเพชรนอุตริพิพิธลาดล ประวัติโดยสังเขปแม่ชื่อบุญเรื่องพ่อชื่อบุญมีน้องชื่อสมศรีหมาชื่อสมทรง ประวัติการศึกษาจบชั้นประถมจากโรงเรียนวัดเอื้องดอกคำฝอยวิทยายนจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนดอกปิ่นวิทยาลัยในพระบรมราชินูปถัมภ์อาหารที่ชอบกบเขียดตามทุ่งนาอาจกินหมาเวลาไปสกล ประวัติการแข่งขันกีฬา ชนะเลิศการแข่งขันกระโดดยางในงานไส้อั่วร้านนาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชนะ รองชนะเลิศอันดับ สิบแปด ในการแข่งขันชักว่าวอีลุ้มแห่งประเทศไทยในงานว่าวไทยไปว่าวโลก สองพันยี่สิบ เข้าร่วมการแข่งขันชกมวยสืบสานวัฒนธรรมนำไทยเมืองหอยใหญ่ไข่เค็มชายา รางวัลสุดท้ายเหรียญทองแดงยกน้ำหนักท่า clean and jerk ในงานยกน้ำหนักยุวชนคนพลังควายในงานประกวดควายแคระแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรี
และลำดับต่อไปนี้เป็นเวลาอันสมควรยิ่ง ต่อไป จะเป็นการสอบสันทนาการ เริ่มสอบได้